กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท และถ้าบ่ายดื่มอีก
I've been looking for love
ดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ไปที่ตำบลเขาหลวงครับมีงานมหกรรมปลอดภัยไทยเขาหลวงมีท่านนายอำเภอโสพลสุวรรณรัตน์นายอำเภอวังสะพุงเป็นประธานท่านนายอำเภอก็เดินตรวจงานไปเรื่อยครับมีกิจกรรมมากมายนะครับให้ชาวบ้านได้ความรู้ได้ความสุขได้สุขภาพที่ดี และเดินมาถึงตรงนี้ครับ ซุ้มของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขอนแก่น ที่นี่ครับสอนให้สุภาพสตรีรู้จักวิธีตรวจมะเร็งเต้านมเริ่มแรกด้วยตัวเองครับ เนี่ยครับ มีเต้านมเทียมทำจากยางพารานะครับเนี่ยครับใช้3นิ้วนะครับกดเนินเนื้อที่หน้าอกครับและเจ้าหน้าที่ก็อธิบายด้วยว่าให้กดด้วยความแรง3ระดับเบาปานกลางแล้วก็หนัก หนักนั้นกดให้ถึงซี่โครง นายอำเภอฟังจบแล้วครับก็กดบ้างครับ เนี่ยครับกดที่เนินเนื้อ กดเสร็จแล้วก็สงสัยถามว่าเอ๊ะทำไมยอดเนินจึงกดไม่ได้ให้กดเฉพาะฐานเนินหรือว่าเนินเนื้อ เจ้าที่ก็ให้คำตอบ นายอำเภอฟังแล้วกลัวว่าคนอื่นจะฟังไม่ชัดก็เลยอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตรงหัวเนี่ยไม่ให้จับ ถ้าจับแล้วจะมีความรู้สึกทางเพศตรงนั้น เนี่ยนี่พยาบาลบอกนะไม่ใช่ผมพูด
เดินทางต่อไปที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ นี่คือบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านหนองกองแก้วครับมีนักเรียน96คุณครู5แล้วก็ผู้อำนวยการ1ท่านครับ โรงเรียนสะอาดสะอ้านมากนะครับแล้วการเรียนการสอนคุณครูนั้นดำเนินการตามที่กระทรวงศึกษาแนะนำเลยนะครับบอกว่าควรจะพาเด็กออกศึกษานอกห้องเรียนบ้าง ใต้ถุนโรงเรียนครับลมโกรกดีเหลือเกินครับเด็กนั่งเย็นสบายคุณครูก็มาสอนอยู่ข้างล่าง นอกจากนั้นครับในสวนของโรงเรียนครับปลูกต้นประดู่แต่เขียนว่าสวนสำนวน ถามว่าทำไมจึงเป็นสวนสำนวนเดินเข้าไปในสวนครับนี่ครับ เต็มไปด้วยสำนวนไทยให้เด็กได้อ่านแล้วก็มีคำอธิบายแปลว่าอะไรด้วยครับ เด็กๆมาเที่ยวที่นี่ครับร่มเย็นได้ออกซิเจนเยอะแยะแล้วก็ได้ความรู้ด้วย บางเวลาครับ
เรียกว่า
คุณครูก็พามาในสวนครับแล้วก็ตั้งคำถามกับนักเรียนนะครับว่า
มันจะหมายถึงอะไรได้
สำนวนนี้แปลว่าอะไร เด็กเก่งๆก็ตอบได้คงมาในสวนบ่อยครับฟังครับ
ได้ยาก
วัวสันหลังวะ
หวาดระแวง
หลังหน้าไฟ
ผู้ที่เดือดร้อนก่อนผู้อื่น
แต่บางคนคงไปที่อื่นซะมากกว่ามาที่สวนสำนวนครับเจอคำถามครับ
หยิบหนังสือมาอ่านอย่างเงี้ย
ว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูปนั้นแปลว่าอะไรฟังเธอตอบ
เขาเรียกว่า เอาน้ำเย็นเข้ารูป
เพราะว่ามันไม่มีน้ำร้อน
เอาน้ำเย็นเข้ารูป
เพราะว่ามันไม่มีน้ำร้อน มันไม่มีน้ำร้อน
คงไม่ค่อยได้มาที่สวนเนี่ยครับแต่ว่าปฏิภาณดีครับ ส่งท้ายครับไปที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาวาตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางครับ ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยครับเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรเด็กนักเรียน189คนจาก5โรงเรียน ที่เข้ารับการอบรมต่อต้านยาเสพติดงานนี้เป็นงานใหญ่ของอำเภอครับทนายอำเภอและผู้กำกับมากันครบทีเดียวครับ คราวนี้ก็ถึงพิธีมอบประกาศนียบัตรครับ บนเวทีมีผู้ใหญ่สุดของอำเภอ9ท่านครับถือประกาศนียบัตรเรียงตามลำดับชื่อ189คน นักเรียนก็ขึ้นไปรับบนเวทีครับเป็นชุดๆนะครับชุดละ9คนปรากฏว่าประกาศนียบัตรนั้นเรียงตามลำดับชื่อแต่เด็กที่ไปรับครับไม่ได้รับคำสั่งว่าใครรับจากใครครับชุดแรกผิดตำแหน่งปั๊บชุดที่เหลือทั้งหมดก็ผิดหมดสิครับ หลังจากรับครบ189คนแล้วสุดท้ายนายอำเภอต้องกล่าวปิดงาน ปรากฏว่ายืนแกร่วเนี่ยครับ กล่าวไม่ได้เพราะว่าดูนะครับข้างล่าง เด็กๆแลกประกาศนียบัตรกันอุตลุดทีเดียวครับเพราะว่าไม่มีใครได้รับตรงสักคนเดียว5โรงเรียน189คนครับโอ้โหใช้เวลานานมาก เนี่ยครับบางคนเป็นผู้ชายได้ของเด็กหญิง เด็กหญิงได้ของผู้ชาย เนี่ยครับนายอำเภอจะกล่าวก็กล่าวไม่ได้โฆษกก็บอกว่าคุณครูช่วยดูหน่อยผู้อำนวยการช่วยดูหน่อย เด็กไม่สนใจกลัวกลับบ้านแล้วไม่ได้ประกาศนียบัตรชื่อของตัวเอง พอ9คนแรกผิดอีก180คนต่อมาจะไปเหลืออะไรครับตามกันจ้าละวันทีเดียว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ครับ